ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้รับชมคลิปวิดีโอทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสครับ ตัวนี้นะฮะ ครีบฉลามนะครับ ได้มีโอกาสซื้อตัวนี้มาคือเสาอากาศเก่าผมมัน มันมันพังแล้วนะครับ มันเก่ามากนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ เสาอากาศตัวเก่านะครับ ที่มัน ติดมากับศูนย์นะครับ ติดมากับ รถ ตั้งแต่ตอนซื้อมานะครับ มัน ห้าปีกว่าแล้ว เกือบหกปีแล้วนะครับหกปีแล้ว ประมาณอะไรประมาณนั้นนะครับ เกือบหกปีแล้วนะครับ ก็มัน นั่นแหละครับ ตามสภาพที่เห็นนะครับ มันพังมันพังมันแบบมันแตกใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้ผมก็ไปซื้อ นะครับ เจ้าตัวนี้มาจาก Shopee นะครับ ราคาไม่ถึงร้อยนะครับ ผม หกสิบเจ็ดสิบบาทอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ดูสีดู ก็ตรงกับสีรถดีนะฮะ สีเทาผมสั่งเป็นสีเทานะครับเนาะ โอเครถผมก็เป็นสีเทาเข้มนะ สีเทานะครับเนาะ โอเคใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาติดตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจ เอาได้อยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาด พื้นผิวก่อนนะครับ แล้วก็ ผมติด สติกเกอร์รอแล้วนะครับ ติดสติกเกอร์รอแล้ว แล้วก็ เหลือแค่เราขันน็อตตัวนี้ ใส่เข้าไปนะครับ น่าจะไม่ยากนะครับเนาะ ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดพื้นผิวนี้ก่อนนะครับ ผมใช้น้ำยาอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ ครับตะกี้ก็ ทำความสะอาดพื้นแล้วนะครับ ก็คือใช้ นะครับ น้ำมันน้ำยาอเนกประสงค์ตะกี้แล้วก็ใช้ ผ้า นุ่มๆนะฮะผ้าไฟเบอร์นะครับเนาะเขาเรียกว่าผ้าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ทำความสะอาดนะครับ จนสะอาดแล้ว นะครับ จากนั้นก็ใส่น็อตนะฮะใส่น็อต แกนตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตตัวเมียจับอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า พอตึงมือพอแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะรูดนะฮะ นะครับ ไม่น่าจะไปไหนนะครับแล้วมีตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับ ปิด นะฮะ โอเค ทีนี้เราลอกสติกเกอร์ตัวนี้นะฮะ ไม่น่าจะยากแล้วนะครับคือ ขั้นตอนมีแค่นี้นะครับเอาก็เอาตัวนี้มาใส่ นะครับเดี๋ยวผมต้องแกะสติกเกอร์ออกก่อนนะครับแล้วก็แปะ ทำให้สำเร็จเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ ขันน็อตสายอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับขันน็อตสายอากาศเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทีนี้ ขั้นตอนสุดท้ายคือการปิด ลงนะครับก็ ค่อยๆกดนะเดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะตรงนะฮะ เล็งด้วยสายตานะฮะ ติดแล้วติดเลยนะครับ ติดแล้วติดเลยนะฮะ ติดแล้วติดเลยนะครับ ไม่แน่ใจครับ <laughs> น่าจะแน่นนะ แต่ผมดูทรงแล้วมันเหมือนจะมี ช่องอยู่ตรงนี้นะฮะไม่สนิทนะฮะ ด้านข้าง แต่ข้างหน้าติดแล้วนะครับข้างหน้าติด หลังคามันโค้ง จะไม่เท่ากันนะ ยังมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะฮะ ติดแค่ท้ายนะฮะ จะหลุดไหม <laughs> กลัวเป็นหลุดไป โดนรถคันหลังนะฮะ อืมแต่ด้วยด้วยแอโรไดนามิกอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามัน มันกดอยู่แล้วนะผมว่านะข้างหน้ามันมันลู่ลมอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มันมีแรงกด อากาศอยู่ตรงนี้อยู่แล้วมันน่ายิ่งขับเร็วมันน่าจะยิ่งกดลงนะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะครับลองติดดูครับ ลองดูนะครับสักปีหนึ่งนะเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่า มันจะโอเคอยู่ไหมนะครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยหาวิธี นะครับปิด รอยด้านข้างตรงนี้อีกทีนึงครับอาจจะ หาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สาม เอ็ม นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เทป สาม เอ็ม แบบดีๆอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อน ถ้ามันมีปัญหานะครับเนาะโอเคแต่ถ้าไม่มีปัญหาก็ใช้ยาวครับ น่าจะประมาณนี้นะครับก็แน่นพอสมควรนะครับ อืมแต่ก็ยังดิ้นอยู่นะ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ครับขอบคุณที่กดไลค์กด กดไลค์แล้วกัน <laughs> กดไลค์กดซับนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ ครับผม ก่อนที่จะจากกันไปครับ สุดท้ายนี้ครับ <laughs> ผมลองแล้วนะครับหมายความว่า เอาเทปกาว ที่เขาแถมมาให้นะฮะติดแล้วมัน มันติดแค่ท้ายกับหัวนะครับผมเลยไม่มั่นใจว่าว่ามันจะหลุดไปโดนรถคันหลังไหมผมก็เลย นี่ครับ ใช้เทปกาวสองหน้าแบบนี้ แก้ขัดไปก่อนนะครับ อัดไปแล้วครับ มันแน่นกว่าเดิมมากนะครับตอนนี้นะครับ แน่นมากนะครับ ส่วนหัวก็โอเคอยู่นะครับประมาณนี้แน่น นะครับน่าจะไม่หลุดไปโดนรถคันหลังแล้วนะครับดูทรงจากตรงนี้นะครับ โอเคครับ ลองใช้ไปดูนะครับหนึ่งปีว่ามันจะซีดไหมนะครับผมไปดูรีวิวหลายคนบอกว่ามันจะซีดนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับราคาหลักร้อยนะฮะก็ ซีดก็เปลี่ยนใหม่นะครับมันไม่เป็นหลักพันหลักหมื่นไม่เป็นไรนะครับเนาะ ไม่ปลิวไปโดนรถคันหลังกระจกแตกก็ โอเคแล้วนะครับ ขอให้มันอยู่ได้หนึ่งปีนะฮะสีซีดแล้วค่อยมาแกะเปลี่ยนนะครับ มาถึงเวลานั้นดูกันอีกทีนะว่า มันจะเป็นรอยเป็นอะไรไหมนะครับ ออกยังไงนะครับลองดูนะตอนนี้มันแน่น มากนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ไปจริงๆแล้วครับเอาเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ